นี่นะคะ
ใหม่
วันนี้เฮียสวัสดจะมาทอดไข่ดาวให้กินนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอันนี้
สวัสดีค่ะอ้วน
อันนี้คือเลนลี่ไข่ดาวนะครับเยสวัสไนท์นันจะทำนะครับ
นี่ ไม่
นี่
ไม่
เขามีผงป๊อกแป้งมาให้พวกเราด้วย
ไม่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 ไข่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 แล้วก็ได้นะครับ
แล้วก็คือ เราต้องใส่ผงก่อนครับ
นี่นะคะ
ก็ ก็กระตา
นี่นะคะ เฮียสวัสดกำลังจะฉีกผงป๊อกแป๊กนะคะ เดี๋ยวเราจะเทผง ใส่ในนี้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูเขาเปี้ยง
จะต้องใช้ฟันเก็บนิดนึงเพราะมันมีส่วนแข็งๆด้วยนะครับ อันนี้
เดี๋ยวอ้วนอย่าพึ่งค่ะ นะคะ เทผงเสร็จแล้วเฮียโซกับเฮียเทนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ไข่ดาวกันนะคะ นี่นะคะ เทผงแล้วนะคะอ่ะมาอ้วนมาวางให้โซค่ะ นี่นะคะ วางแล้วอ่า
อู้ เป็นแกนี่ไก่ตาเว้ย
นี่นะคะ นี่นะคะ ผงป๊อกแป๊กโดนน้ำนะคะ ก็เดือดแล้วนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันอันนี้มาหนู
ทอดแล้วนะคะ
ไม่อะไรของเฮีย
ปิ้งเลย
นี่นะคะ
ต่อปิ้งเลยปิ้ง
ปิ้งแล้วนะคะ
นี่อู้โตกินหนามานะโต
โซอยู่ ไหนไหนโซ ยืนเฉยๆก่อนครับมามีจะดูที่มันป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กมันเดือดแล้วนะคะ
ไม่ได้นะคะ
เห็นไหมนี่ไง
นี่นะคะ
ปิ้ง
นี่นะคะกำลังเดือดแล้ว โอเค ไหนไหนงัดงัดตูดให้หมามีดูหน่อย ว่ามันมันยังไง อืมเดือดป๊อกแป๊กป๊อกงัดฝั่งนี้สิลูกฝั่งที่หมามีมองเห็น
บอกแป๊กตอนมานะครับกน
อืมอืมอืมไข่ดาวพริกหน้า มันป๊อกแป๊กพอมันโดนน้ำมันก็ป๊อกแป๊ก
มัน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 
มันเป็นเจลลี่นะคะ
มันนานานะครับทุกคนอันมานานา
นี่ครับลองดูตรงอื่นมันไม่ค่อยมีแสง นี่มีแสง รีบเผากัน
อ่ะกินโชว์เลยค่ะ
ก็มาถึงกู
แป๊บนึงขอผมดูอืมเห็นไหมครับ
ตัดครึ่งหนึ่งก็ได้ลูก
ผมตัดไปแล้ว
เทใส่ปากเลยกรอกเลยอ้วน
ไปที่สุดแล้วตอนนี้อร่อยดีนะครับนมไข่อ่ะ
แล้วเดี๋ยวบอกนี้อืมเป็นยังไงบอกแบบนี้หน่อย
อืมน้ำหวานอร่อยอร่อย
มันหวานอร่อยอร่อยเป็นเจลลี่เหรอ
ใช่กับ
กินเลย
เอาอ้วนลองบ้าง
น้องลองทอดดู
นี่นะคะน้องน้องพยายามเอาเข้าปาก นี่ทำแบบนี้อ้วน เอาอย่างนี้อ่ะเอาเข้าปากไปค่ะอ้วน นี่ค่ะเทใส่กระทะ โอ้โห
ปิ้ง
อ่ะ
ผงป๊อกแป๊กเทให้หมดนะ
ปิ้งวันนาน
หมดถุงย่างยังไม่หมดค่ะ
บดะบดะโนโนโตต้นโนหน่อยนะตาตาหน่อย
เห็นไหม
เออเออเออตามันหน่อยหน่อย
ด้วย อีกคนหนึ่งเหรอสวย คนหนึ่งสวย
เออ
สนุกกันใหญ่นะคะ กับการทอดไข่ดาว
แต่มันมีแค่สองอันนะคะผมเฮียสุวัสดิ์
ไหนแบบนี้ขอดูหน่อยโซอย่าเอามือบังค่ะ เอามือโซออกกันค่ะ ให้น้องทำค่ะ
โอ
โอ้ยของพวกนี้ออกก่อน
ผัดกันทำนะคะ เมื่อกี้เฮียโซวัตทำแล้ว อันนี้เฮียเทวัตทำบ้างนะคะ
ได้ครับ
กำลังทอดไข่ดาวอยู่นะคะ
ได้เฮียสวัสดิ์ไว้ครับ
มันเป็นเยลลี่นะคะ
ต่างกัน
จะผมกันนะครับ
มาแบ่งกันค่ะ
อาไม่สวัสดิ์สีเขียวผม
มา
เข้าข้างล่าง เห็นไหมไอ้สวัสดิ์เปิดข้างล่างให้ดูแน่ๆนี่ในมีน้ำมัน
มา
น้ำมัน
เออเดี๋ยว
น้ำมันเต็ม
ดูขอดูตาหน่อย
ว่าว่าอยากกินไม่กินหึอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูตาหน่อยนะ
โอเค ลองชิม
ให้น้องทอดลูก
มาโอเคเลยเฮียหันให้ก่อนแป๊บเดียว
อืม
ให้เฮียหันต้องกดเช็ควันครับอืมต้องหันตรงอีก
เออเอาอันนี้ตัวออกไปหน่อยสิ
เนี่ยหันหน้าไอวอเลียน ตะหลิว มันเรียกว่าตะหลิวว่ามันเรียกว่าตะหลิว
เอ๊ะ
ตะหลิวทอด
ดูดูตา
ว่าเฮียว่าพริกด้านดีกว่า
ดูดูดูตัดตา
ว่าเราว่าพริกด้านไข่ดาวฮี
กับเฮียเฮเล่นนะคะ เป็นยี่ห้อนี้
เออเอานี้ออกให้หน่อยสิ
นี่นะคะ ตอนนี้เป็นเยลลี่ปกตินะคะหมอมีซื้อมาก่อนหน้านี้นะคะ งั้นวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ
ใช่ครับไปตัวเฮียจะทำต่อนะครับทุกคน
มันมีการนี่ดูดูทีอันนี้มาครับ
โอเค งั้นวันนี้ไปก่อนนะอ้วน บ๊ายบาย
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
แชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งอย่าลืมด้วยนะครับ
ค่ะ